สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ตอนเช้าวันนี้สาวดำก็จะมารวบรวมนะคะ รวบรวมตัวเลข เอาให้ท่านอีกครั้งหนึ่งหมายความว่าสรุปให้ หมายความว่ามีทุกเลขที่อยู่ ที่สาวดำพารวยให้ไปนะคะ ก็ ฝากให้ทุกๆคนแคปเอาไว้นะคะ แคปเอาไว้ทุกคนนะคะ แคปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ว่า แต่ละงวดนั้นของสาวดำ ในช่อง ในช่องสาวดำพารวยนะคะ ช่อง ดำมหาเสน่ห์ channel และช่อง เย็นจิตพรทีวีคอมโบนะคะก็คือ สามช่องนี้ ก็ให้ท่านได้รู้ว่า แต่ละงวดสาว ช่องสาวดำนี้ให้เลขอะไรไปบ้าง คือพูดง่ายๆว่าเลขที่สวนธรรมนะคะ เลขที่สวนธรรมมีเลขอะไรบ้างนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยาสองห้าหก สี่นะคะ อีกไม่กี่วันก็ อ่ะแล้วยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่งอ่ะ สองสามวันนี้เองค่ะ รวบรวมเลยนะคะ หลายๆท่านก็มีตัวเลขในใจ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ มีตัวเลขในใจนะคะท่านผู้ชม อ่ามีตัวเลขในใจ ก็มี เอฟ ซี นะคะส่งมาให้สาวดำนะคะ ส่งมาให้หลายหลายท่านเลยค่ะ ส่งมาให้ในไลน์นะคะ แล้วก็ ให้สาวดำเอามาลง ให้ เอฟ ซี ของตัวเองได้ดูกัน นะคะแต่ว่า ก็แล้วแต่ดวงบุญวาสนาของใครเนาะ ดวงของ แล้วแต่ดวงของเราแล้วแต่ดวงของใครที่ว่า จะไปชอบเอาไอ้ตัวที่มันออกอะนะคะ <laughs> ก็ไม่มีใครรู้เนาะ อันนี้ก็คือตัวเลขท่านดูนะคะว่า อ่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งบ่นอย่าอย่าพึ่งตำหนินะคะ นี่คือตัวเลขที่สาวดำจับ จับเอามาทำเอามาทำเป็นสูตรสามตัว คือให้ท่านดูดูไว้นะคะดูว่าจะเข้าไหมมีเลขทั้งหมดแปดตัวด้วยกัน นะคะมันก็อันนี้คือคือสูตรสูตรสูตรที่ สูตรที่หนึ่ง เนี่ยนะคะมันจะมีสูงสุดเท่านี้แหละแล้วก็สูตรที่สองสูตรที่สามเดี๋ยวสาวดำจะทำคัด จะจับตัวเลข มีสามสูตรเราก็แคปเอาไว้ดูค่ะไม่ต้องตำหนิไม่ต้อง บ่นไม่ต้องด่าไม่ต้องว่านะคะ ก็คือ ให้ท่านแคปเอาไว้เป็นหลักฐานนะอ่าแคปเอาไว้ดูเฉยๆค่ะดูว่าเออจะเข้าไหม อ่าเราก็ไม่ต้องตำหนิไม่ต้องบ่นไม่ต้อง ด่าไม่ต้องว่ากันนะคะมัน มันก็ เขาไม่ได้บังคับให้เราไปซื้อนะคะแต่เขาโชว์ความสามารถให้เห็นว่าเออ สาวดำก็ทำสูตร สามตัว มีทั้งหมดห้าสิบหกตัวนี่คือสูตรใหญ่นะสูตรที่หนึ่ง อันนี้คือเลขซองค่ะ เลขซองที่เข้า เข้ามาเจ็ดงวดติดกันเลยค่ะแล้วก็ไม่เข้าแล้วก็ไม่เข้าติดกันเลยแปดงวดต่อจากนั้นมา แล้วก็มาเข้าสามงวดติดกันทั้งทั้งวิ่งทั้งทั้งเลขสองตัว เลขบนเลขล่างนะคะ ทีนี้งวดนี้ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่ สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่ม ก็คงจะไม่ว่าคุณแม่เนาะเพราะว่ามันเหลืออีก อ่า งวดสองงวดเองนะเราก็หมดสัญญากัน ตั้งแต่แม่สาวดำให้มาตั้งแต่เดือน อะไรเดือนอะไรเดือนเดือนมกราหรือเดือน อ่าเดือนอะไรนะเดือนธันวา แล้วก็มาให้มาเป็นปีนะคะมันก็จะหมดสัญญากันแล้ว แม่สาวดำก็เลย เห็นว่ามันเข้าแล้วมันถ้ามันเข้ามันเข้ายาวค่ะ ถ้ามันไม่เข้ามันก็ไม่เข้ายาว นะคะ นี่งวดที่สี่นะถ้าเข้างวดนี้ นี่คือ เลขที่แม่สาวดำสรุปให้แล้ว แคปเอาไว้ค่ะ สรุปให้แล้วมีมีแต่เลขอะไรบ้างแคปเอาไว้นะคะแล้วก็อ่านค่ะ แคปไว้แล้วก็อ่านเลยค่ะ แคปไว้อ่านนะคะแคปไว้แล้วก็อ่านเลยอ่า นะคะ อ่าแคปไว้แล้วก็อ่านเลยนะ จะได้ไม่ต้อง อ่า เพราะว่าสาวดำเขียนชัดเจนนะคะแต่ละช่อง ว่าเลขของใคร เลข พ่อปู่ แม่ย่านะคะ นี่มีเลข อันนี้แม่ ปู่ปู่คำแสนนะคะที่ท่าน มา ให้นะคะปู่คำแสนแล้วก็มีย่าไพรี ที่เพิ่มเข้ามานะคะแล้วก็ยังเหลืออาม่า ไม่รู้ว่าวันนี้อาม่า ยังไงนะว่าสาวดำเราจะลองถามอาจารย์ดูเนาะ ว่าท่านได้เลขอาม่าไหม ก็มีวันนั้นมีพ่อปู่ศรีสุโธกับ พ่อปู่แจ็คนะคะที่ท่านคุยกันนะคะ ท่านบอก ให้ตั้งแต่วันไหนแล้วนะพ่อปู่แจ็คนะ นะคะพ่อปู่แจ็คให้ สาม เก้าแปดแล้วก็เลขล่างศูนย์สามนะคะ แล้วก็มี น้อง อ่าเราอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ อ๋อค่ะ น้องนะคะแคปเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุงดวงดาว นะคะส่งให้มาทางไลน์สาวดำก็เลยมาเขียนแยกออกนี่นะคะ แคปไปเลยค่ะ แล้วก็สาวดำฝันว่าเลขออกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะหนึ่งสามหกศูนย์สามหนึ่งนะคะ ฝันอย่างเงี้ย ฝันเห็นเป็นตัวเลขอย่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นะคะแล้วก็ของปูไม่บอกชื่อนะครับปูบ่บอกชื่อ ให้มาทางให้มาทางไลน์ค่ะเพิ่นบ่มีชื่อ บ่ บ่ไม่บอกว่าปู่อะไรสาวดำก็ไม่รู้ว่าจะเขียนว่าปู่อะไร <laughs> นะคะเพิ่นบอกว่าให้เลขเขาแล้ว ปู่ยังสิบอกชื่อนะคะเนี่ยนี่นะคะอ่านนะคะนี่ นะคะนี่นะคะ จ้า เขียนอย่างนี้สาวดำว่ามันชัดเจนดีเนาะ เราเราแคปไว้แล้วค่ะแคปไว้ทุกอัน แคปไว้ทุกอันค่ะเราแคปไว้อันไหน แล้วเราก็ไปอ่านในโทรศัพท์ของท่านใช้เวลาของท่านอ่านในโทรศัพท์ของท่านนะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ อันนี้ของอาจารย์ ของอาจารย์คมสัน นะคะที่ท่านให้มางวดก่อนของท่านก็เข้านะคะ นี่ทีนี้สาวดำก็เลยไม่ให้ดูในโทรศัพท์แล้วเลยเขียนให้เลยแบบเนี้ยมันชัดเจนดีเนี่ยนะคะอ่านดูนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยฉันใส่กระดาษใบใหญ่ๆนี่แหละอ่ะ แคปไปเลยเต็มหน้าจอนี่ เนาะ อ่าจะได้ แคปเลยนะคะอ่า ชัดเจนนะคะ อันนี้ของแม่แม่สมุทรปราการนะคะ อ่าแม่สมุทรปราการค่ะ แคปเลยนะคะ แล้วแต่ดวงบุญวาสนาของใครเนาะของสาวดำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะจะเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ เลย แต่ว่าเขียนตัวใหญ่มันก็ได้ใบละ ใบละหาง นะคะเอาเขียนตัวแบบนี้ ชอบไหมหรือจะชอบตัวใหญ่ ถ้าชอบตัวใหญ่ก็ใบละหางใบละคนใบละหาง <laughs> อันนี้สาวดำว่าแม่สมุทรปราการของท่านเนี่ยนะคะ แม่สมุทรปราการก็หลุดมาหลายงวดแล้วนะคะ ตั้งแต่งวดหนึ่งเจ็ดมาเลยเลิกหลุดมาตลอดนะคะก็ลองดูนะคะ สองตัวบนสองตัวล่าง แล้วเลขสามตัวท่านก็มีห้าหางนะคะ นี่มาดูหลวงพ่อพรค่ะ หลวงพ่อพรเข้ามาสามงวดแล้วนะคะ อ่ะ เนี่ยเข้ามา อันนี้ก็ เป็นงวดที่สี่นะคะหลวงพ่อพรค่ะ แคปเอาไว้เลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลาค่ะแคปเอาไว้เลยค่ะ นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะแล้วแต่บุญวาสนาของเรานะคะ เราเราแคปเอาไว้ทุกใบค่ะ ส่วนที่เราจะซื้อใบไหนก็แล้วแต่ดวงบุญวาสนาของเราค่ะ ไม่มีใครรู้ได้นะคะว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ สาวดำพูดตรงไปตรงมาชัดเจนค่ะ หมายความว่า เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ ไม่รู้เลยทีนี้ต่างคนต่างไม่รู้แต่ทีนี้เราคัดเราก็แคปไว้ค่ะอ่าแคปไว้นะคะ แคปไว้จ้ะ แล้วเราก็ค่อยไปดูในโทรศัพท์เราว่าเราเลื่อนดูว่าเราจะชอบของใคร นะคะอันนั้นของหลวงพ่อพรนี่แม่สมุทรปราการ นะคะ ของอาจารย์คมสัน ของท่านก็เข้าเหมือนกันนะคะงวดที่ผ่านมา อันนี้ปู่ดวงดาวให้มาเป็นงวดแรกนะคะ แล้วก็สาวดำฝันว่ามันออก นั่นแหละค่ะหนึ่งสามหกศูนย์สามหนึ่ง แล้วก็ปู่ไม่บอกชื่อให้มาแล้วก็นี่ค่ะเนี่ยนี่ก็เป็นน้อง น้องน้องสาวฝันว่าออก เก้าสามแปดข้างล่างออก ศูนย์สาม แล้วก็ก่อนก่อนคนแก่มาบอกก่อนจะไปบอกว่าห้าหกนะไอ้ก็เลยเขียนไว้ตามที่ ที่ฝันนะ อ่านะคะ อันนี้ก็เป็นเลขสูตรที่สาวดำจับมาเลยอีกสองสูตรเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านแคปไว้จะได้รู้ค่ะ ว่าสูตรไหนมันเข้า แคปไว้ค่ะไม่ได้บังคับนะคะให้แคปไว้จะได้เอาเป็นหลักฐานอันนี้นี่เลขที่รวม ให้แล้วนี่ในสวนธรรม อ่านนะคะ อ่านเลยค่ะเสียเวลาอ่าน ว่าของปู่ไหนของแม่ย่าไหนนะคะ งวดนี้มีแม่ย่าดอกไม้กับแม่ย่าไพรีนะคะ ตาเกี้ยงน้องเพ้นน้องเพ้นเข้ามาสามงวดแล้วนะคะ ปู่เจ๊ก งวดที่แล้วท่านก็ให้แปดห้าเก้าแปดกับสามมันตัวเดียวกันเนาะ อ่า เมื่อวันนี้ท่านมาอีกนะคะท่านบอกว่า ถ้าท่านให้ตรงๆเดี๋ยว เดี๋ยวอาม่าจะเผาเรือท่านท่านว่าอย่างนี้ นะคะอ่าอันนี้เลขซอง เลขซองนะคะ นี่ดูนะคะเลขซองเข้ามาสามงวดนี้งวดที่สี่นะคะ อ่าขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ